วัลเก็บเงินค่าผ่านประตูได้เป็นเรือนแสน
เอาละค่ะปรบมือต้อนรับให้กับ
เห็นภาพกันแล้วก็ว่า จริงเท็จแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย
โรงแฟร์เพลย์พร้อมนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะคะ
ครับขณะนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับกำลังลงสู่สนามแล้วครับ
นักกีฬาลงสนามแล้วครับ
ค่ะ
เจ้าถิ่นชุดสี เหลืองตองอ่อนนะครับส่วนทีมเยือนนั้น
นะครับสีสันของกองเชียร์วันนี้นะครับก็
ทีโอทีก็ ขาว
มีสีสันมากทีเดียวนะครับ
ฟ้า คลิปฟ้าเล็กๆนะครับ
นักฟุตบอลรุ่นเยาว์
ถือธงแฟร์เพลย์จากฟีฟ่าลงสู่สนามเช่นเคยนะครับ วันนี้ผู้ตัดสิน
นั่นก็คือชุด
ที่จะทำหน้าที่ก็คือคุณทศพรรุ่งแสงนะครับ ถือว่าพิธีรีตรองการจัดการแข่งขันนั้นทำได้เยี่ยมนะครับ โดยมีท่านผู้ว่าประชาเตรัตน์ ลงมาควบคุมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วก็มีการมอบเรือกอและซึ่งเป็นสัญญาสัญลักษณ์ของทีมสัญลักษณ์ของจังหวัด
ลำดับต่อไป
ให้กับ
จะเป็นการแนะนำ
ตัวแทนของ
นักกีฬาฟุตบอลทั้งสอง
ทีโอที ทีมเยือนด้วยนะครับ
แล้วดูชื่อเสียงนักเตะหน้าตาเนี่ย
ทีมนะครับ รายนามผู้เล่นของทีมสโมสรทีมทีโอที
เล่นด้วยใจด้วยความรักกันนะครับชื่อฉันเป็นรองอย่างฝ่ายนี้แน่นอน
เอฟซี หมายเลขสอง รัชศักดิ์บุญยรัตน์ครับ
แต่ว่าพวกเขา ก็เล่นกันเต็มที่จนสามารถพาอันดับขึ้นมาอยู่อันดับส่วนบนของตารางได้นะครับ
หมายเลขสาม อดุลหมื่นสมาน หมายเลขสี่ไพรัตน์ทับเกตแก้ว
ก็เป็นการแนะนำตัวนักเตะของทาง
หมายเลขแปดสุเชานุชนุ่ม
ทีโอที เอฟซี ก่อนครับ ทีมชาติไทยครับสุชาวนุ่มๆได้รับเสียงปรบมือ
หมายเลขสิบสองพิชิตพงษ์ชัยสิทธิ์
ดังกว่าเพื่อน
หมายเลขสิบห้าอิทธิพงษ์มูลพงษ์ หมายเลขสิบเก้าโอซิก้าเอมานูเอลโอจาริโมนี
นอกจากคนจะเยอะแล้วยังยังว่ามีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมด้วยครับสมดังที่ท่านผู้ว่า
หมายเลขยี่สิบสองอาทิตย์ธนูสร
ประชาเตรัตน์ได้ชมในสนามไปแล้วว่า
หมายเลขยี่สิบสี่สมเจตเกษารัตน์
แฟนๆที่นี่มาชมด้วยจิตใจที่ชอบกีฬากันจริงๆ
หมายเลขยี่สิบห้าพลพีรุ่งระวีธนพล หมายเลขยี่สิบเจ็ดนาวินจันงาม
ที โอที ก็มีนักเตะต่างชาติอยู่คนหนึ่งนะครับ หมายเลข สิบเก้า
ผู้จัดการทีมนะครับนายวรุษสุวกร
เอมานูเอล โอยาริโมนี
หัวหน้าสตาฟโค้ชนายธนเดชฟูประเสริฐ สำหรับผู้เล่นทีมจังหวัดนราธิวาสหมายเลขหนึ่งอิสมาเอจูโซ
เนี่ยครับแนะนำแล้วอิสมาเอลยูโซผู้รักษาประตู
หมายเลขสองรสดีอามะ
รัศดีอามะครับ
หมายเลขสามมามะอาเรดือราแม
กองหลัง มาดือราแม่ครับ
หมายเลขห้าสารีเจแม
ซาลีเจแม่
หมายเลขหกมีดีเตอเจโซ
กัปตันทีมด้วยครับ
หมายเลขสิบซาลาฮุดีนอาแว
หมายเลขหกนี่ขวัญใจหน่อยครับ
หมายเลขสิบเอ็ดสมนึกแก้วอาพร หมายเลขสิบสี่มูฮัมหมัดบักรีซุนี หมายเลขสิบห้าอาลิฟบอจี
เสียง
หมายเลขสิบหกมหามะอาแว
โฆษกสนามนี่ใช้ได้เลยนะครับ
และหมายเลขยี่สิบเจ็ดณัฐพลจันทสุริวงศ์
สร้างบรรยากาศและและ ดึงส่วนร่วมได้ดี
โดยมีผู้จัดการทีมคุณวัชระยาวาสันหัวหน้าสตาฟโค้ชพิทยาพิมานแมน
เนี่ยครับก็ต้องดูครับว่าว่าผลการเป็นดูครับเนี่ยหลังหลังประตูคือทางเจ้าที่ก็วางเส้นไว้ว่าอยู่กันได้แค่นี้ก็อยู่แค่นั้นไม่มีล้นเข้ามานะครับไม่ไม่มีว่าจะไปขัดอะไรอะไรบ้าง
เอาละครับสักครู่นะครับ ก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับขณะนี้
ทศพรรุ่งแสงครับผู้ตัดสิน มาจับมือครับ
นะครับสำหรับผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ
โดยสมเจตเกษารัตน์เป็นกัปตันทีมของทาง
นายทศพรรุ่งแสงนะครับ
ทีโอที
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งนายชัยพรสนิทวงศ์ณอยุธยาผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองนายประดิษฐ์ขุขันเขตผู้ตัดสินที่สี่นายหิรันโรจน์สัตรัตน์นะครับ แล้วก็ผู้แทนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับคุณวัฒนชวินบุญสิริสมบัตินะครับแล้วก็ผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทย
บุญคุณรัตนชวิน
นะครับคุณ
เป็นผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ
อุศนีวงศาลังกานะครับ
มีตัวแทนจากทั้งสมาคมฟุตบอลแล้วก็ตัวแทนจากทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมา ควบคุมมาดูแลการแข่งขันครั้งนี้อยู่ด้วย
Adik adik kakak kita hok duk belakang go balik tu tu oleh kerana pasuk ke องค์การโทรศัพท์ dia tak kalau tak hundo gi alik belakang pai tu
เอาละครับ ก็ถ่ายรูป ร่วมกันก่อน
dia tak boleh main. Oleh tu harap sehati wi hundo gi alik belakang pai ครับขอเชิญนะครับ
ได้เจอกับองค์การ โทรศัพท์ทีมตัวเต็งทีมหนึ่งใน รายการนี้แหละครับ
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับที่นั่งชมอยู่หน้าป้ายนั่นนะครับว่าขณะนี้เป็นกฎกติกาจริงๆนะครับว่าถ้าท่านไม่ถอยนะครับจะไม่มีการแข่งขันเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับ
<laughs> คนล้นป้ายเข้ามาก็ทำให้ป้ายโฆษณาโดนบังครับ
ขอเชิญครับขอเชิญครับพี่น้องของเราครับขอบคุณครับปรบมือให้กับพี่น้องของเราครับขอบคุณครับพี่น้องจริงๆครับ
ต้องให้ถอยออกจากเส้นหลังนะครับไม่งั้นจะไม่ยอมเริ่มการแข่งขันนะครับมีปัญหาเหมือนกันนะครับคนดู
ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับพี่น้องกองเชียร์ของจังหวัดนราธิวาสครับขอความกรุณา
เข้ามาเยอะ
เยอะ
ครับ
จริงๆนะครับ
ครับ
ให้ท่านถอยไปอีกนิดนึงนะครับ
ในวันนี้
ทำ
อัฒจันทร์รองรับไม่พอนะครับต้องลงไปดูในสนามด้วย
ทำให้เห็นว่าถ้า ถ้ามีสนามที่มีอัศจรรย์รอบด้านเนี่ย คงจะกระหึ่มมากกว่านี้นะครับ
สถิติการแข่งขันก่อนหน้านี้นะครับ ที โอ ที เอฟ ซี นั้นเล่นไป แปด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับมี สิบเจ็ด แต้มส่วนนราธิวาสนั้นเล่นไป แปด นัดชนะ ห้า
นะครับก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขันขอประชาสัมพันธ์การแข่งขันฟุตบอลอีกแมตช์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ
และก็แพ้สาม นะครับมี สิบห้าคะแนน นัดที่แล้วนั้นทางด้าน ที โอทีเอฟซี
บางนาราแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอล
นั้นบุกไปเสมอกับจันทบุรีนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านนราธิวาสนั้น
ทีมฟุตบอลจากทุกตำบลนะครับมาแข่งขัน
แพ้ให้กับกรุงเทพมหานครไปสอง ประตูต่อหนึ่งครับ
ในระดับจังหวัด ทุกแทบตำบลนะครับทุกเทศบาลนะครับทุกอบตจะเริ่มทำการแข่งขันใน
บรรยากาศอย่างนี้ เราได้เห็นในการถ่ายทอดทีวีครั้งสุดท้ายเมื่อนู่นครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วใน Thailand Cup นะครับ
วันที่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น
ที่ผู้ชมลงมาชมกันเต็มสนามขนาดนี้
เรามีการแข่งขันฟุตบอลอีกนัดหนึ่ง
นี่ครับที่
บางนาราแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเริ่มการแข่งขันในวันมะรืนนี้ณสนามกีฬาแห่งนี้นะครับจะเริ่มพิธีการแข่งขัน
นราธิวาสมีปรากฏการณ์ให้เห็นอีกแล้วครับว่า ผู้คนที่นั่นมี จิตใจรักกีฬาฟุตบอลกันมากน้อยแค่ไหนปีนี้ปีที่มีการแข่งขันฟุตบอลโลกด้วยนะครับทำให้
ด้วยนะครับ นะครับ สำหรับช่วง โอ้โห <laughs> ครับ
กีฬาฟุตบอลได้รับการตื่นตัวเป็นอย่างยิ่ง
ท่านผู้มีเกียรติครับท่านที่ลงไปข้างล่างเขาบวดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขอความกรุณาด้วยครับหลังป้ายนั่นนะครับ
ก็ต้องดูครับว่าตัวเต็งจากกรุง